นมัสการจ้าปู่
เจริญพร
ปู่เฮ็ดหยังอยู่จ้าว่างบ่จ้า
เออเออนั่ง จิบกาแฟอยู่นี่แหละศาลาหน้ากุฏินี่ล่ะ
โอ้มื้อนี้หนูว่าจะมาขอสัมภาษณ์รัฐบาลไทยจ้าปู่
อ๋อได้ได้ปู่ก็ปู่ก็ถ่ายอยู่รออยู่รอคิวอยู่
วัน วันนี้วันที่เก้าแล้วหนูก็ว่าอยู่เอ้า เอฟ ซี คือคอมเมนต์กันถามหาแท้หนูอะลืมข้าวตัวสั่นโอ้ยเซียนส่องนี่บกพร่องในหน้าที่คัก
อืม บ่ล่ะเซียนหลายเซียนธรรมดาล่ะ
แต่ว่าหรือว่าสิเป็นอันนี้ปู่ เพิ่นให้สัมภาษณ์มื้อนี้กันหรือเปล่าวันที่เก้านี่เป็นฤกษ์งามยามดีบ่ซั้นเดะ
อืมเก้าดีสิบดีเนาะ
ค่ะ แต่ว่าเห็นอ่าปู่ส่งมาตั้งแต่ต่องวดแล้วล่ะ
แม่นส่งมาไว้ล่วงหน้าในการลงทะเบียนผ่านออนไลน์ซื่อดอก
ค่ะ ค่ะปู่
อืมเพื่อเป็นหลักฐานยืนยัน เอ่อแนวทางตัวเลขงวดที่ผ่านมานั้น งวด อ่าสองมกรานั้น ปรากฏว่าเลขเลขสูตรคำนวณมันมันบ่เข้าแต่ว่ามันไปเข้าอี ไอ้เลขธูปนี่แม่นางจำได้บ่
แม่นแม่นจ้ะปู่หนึ่งห้าเจ็ดบ่ฮึ
แม่น
หนึ่งห้าเจ็ดเนาะเลขธูปที่ปู่ส่งให้ไอ้มื้อนั้นน่ะ
มันไปเข้า มันเป็นเลขของฝากบ่แม่นเลขสูตรเลขนอกสูตรเป็นเลขจุดธูปซื่อๆ
ค่ะ
ก็มันก็เลขออกมามันก็ไปเข้าตัวนั้นซะก็บัดว่าล่ะจักไผสิไปนำถูกเนาะแม่นปู่เองก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวนั้น
ค่ะ
อืมมันก็เข้าหาหนึ่งลาง แล้วไอ้สามตัวมาตัวน่ะสูตรของ ที่ใช้รวมกับลาวพัฒนาแต่ว่า มันมาน้ำกันอีกแล้วเด้มันมาหาหนึ่งน่ะเห็นบ่
อืม
ไอ้สูตรสามตัวมาตัวนี่บนบวกล่างนี่สามตัวติดเห็นไหม
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเขาบ่ค่อยได้เอาออกช่อง เอฟ ซี บ่ค่อยรู้จักหรอก
จ้ะ
<laughs> ส่งเป็นการส่วนตัวให้เบิ่งเทียบเคียงไปซื่อๆงวดนี้มันมาลงตัวเก่าอีกเด้ไอ้สามตัวมาตัวนั่นก็ได้
หนึ่งห้าศูนย์บ่จ้ะปู่
แม่น
อืม
แต่ว่าบ่แม่นเลขที่ปู่ที่เอามาลงเด้บ่แม่นเลข
ค่ะค่ะ
สูตรคำนวณของงวดนี้เด้อันนี้บอกให้ฟังเดี๋ยวสิงงกัน
ค่ะ
จังใดก็ให้ แอดมินตอนสรุป คลิปนั้นเอานำออกให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งนำเด้อไอ้สามตัวติดนั่นไหม
อ่าเบิดอ่าสถิติที่ปู่ส่งมาเลยเนาะกระดาษแผ่นนั้นเลยเนาะจ้ะ
แม่นแม่น
โอเคค่ะได้ค่ะ
สามตัวติดนะ เอาบัดนี้เฮามาเข้างวดที่จะเป็น เอ่อ แนวทางเลขนะยังบ่ปีใหม่ขึ้นมาเกิดใหม่มาบ่บ่ค่อยสะดวกบ่ค่อยคล่องคือแต่เก่าแล้วก่อน
<laughs> โอ้ยก็
ว่ามันน้องใหม่
ก็ห่วงแต่ปีใหม่มามื้อสองมื้อนึงเนาะเฮ้อปรับโตแน่ล่ะเนาะปู่
อืม แม่นแม่น แยกเป็นหลักเด้อบัดนี้เด้อเป็นเป็นเลขปักหลักเด้
ค่ะ
เชื่อบ่ว่าตั้งแต่ปีใหม่มานี่ผู้ คุกคุณอยู่กับสูตรคำนวณเด้
อืมคัดคัดเน้นให้ เอฟ ซี เต็มที่เลยแม่นบ่จ้ะ
พอคัดสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนั่นนะคัดทุกสูตรจนเหลือมาอย่างละสูตรแล้วมาผนวกรวมกันนะ
ค่ะ
เป็นเลขปักหลักสองตัวมาตัวแต่ละสูตรมันจะมีสองตัว
ค่ะ
อืมอ่ะหลักร้อยเด้อวันที่สิบเจ็ดนี่ สามกับสี่
หลักร้อยมีสามกับสี่ค่ะ
อืมมาตัว
ค่ะ
ปักหลักนั่นแหละ หลักสิบบน ห้ากับหก มาตัว
หลักสิบคือห้ากับหกค่ะ
อืมหลักหน่วยบน แปดกับเจ็ดมาตัว
หน่วยมีแปดกับเจ็ดค่ะ
ย้ำว่าเป็นเลขปักหลัก
ค่ะ
จับจับคู่ทีนี้จับคู่เต็ม เพื่อล่าสามตัวโต๊ด
ค่ะ
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามห้าแปด
สามห้าแปด
สี่อาสามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
สามหกแปด
สามหกแปด
อ่าอันนี้หลักร้อยเลขสาม
ค่ะ
ต่อมาเป็นหลักร้อยเลขสี่
ค่ะปู่
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ดค่ะ
สี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สี่หกแปด
สี่หกแปดค่ะ
อ่าก่อนอื่นต้องขอ อ่าชี้แจงตรงนี้ว่ามันอาจจะเยอะไปหน่อย แต่ว่ามันเป็นสูตรเต็มเพราะว่า มันเป็นสูตรละสองตัวมาตัวมันก็เลยจับคู่กันได้มาเป็นแปดหาง
ค่ะ
แต่ถามว่าแปดหางเยอะขนาดนี้ใครจะไปซื้อไหวใครจะมีตังค์ไปซื้อขนาดนั้น ก็จะขอตอบว่า ถ้าถูกสามตัวโต๊ดมันก็ยังดีกว่าถูกสองตัวตรงอยู่
อืมแปดหาง
เราก็อย่าหนัก
ถือถือโต๊ดกับคุ้มอยู่ดีเนาะปู่เนาะ
อืม อืมอันนี้เป็นมุมมองเฉพาะปู่เราแต่คนอื่นปู่ไม่รู้หรอกนะแต่คนเรามันมีสิทธิ์คิดต่างแต่ว่าเอาไปเป็นแนวทางเท่านั้นเนอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าก็จัดไม่บังคับกัน เอ่อทีนี้มาตัดเป็นสองตัว สองตัวบน
ค่ะ
ก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกแปด
หกแปดค่ะ
ทีนี้ฟันเน้นตามหลัก หลักร้อยฟันเลขสี่
หลักร้อยเน้นหนักไปที่เลขสี่ค่ะ
อืมทุกคนมีสิทธิ์คิดต่างได้ปู่อาจจะเน้นผิดก็ได้แต่อาจ แต่มั่นใจว่าสองตัวมาตัวแน่นอนอาจจะเน้นผิดตัวก็ได้สามอาจจะมาก็ได้ก็เป็นไปได้
ค่ะ
อืมหลักสิบฟันไปที่เลขห้า
หลักสิบเน้นหนักไปที่เลขห้าค่ะ
ส่วนหลักหน่วย ยกมาทั้งสองตัวเพราะมันขาดไม่ได้
ค่ะ
อืมเจ็ดกับแปดแปดกับเจ็ดนี่หลักหน่วย
ค่ะ
ทีนี้เลขสามตัวก็ฟันเน้นไว้เลย แล้วก็ ไปที่สี่ห้าเจ็ดกับสี่ห้าแปด
สี่ห้าเจ็ดกับสี่ห้าแปดค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเน้นแต่ไม่ใช่ว่าตัวอื่นจะไม่มีโอกาส
ค่ะ
ถ้าเราโต๊ดไว้สามตัวบนเดี๋ยวนี้มันมีเดี๋ยวนี้ทางกองฉลากกินแบ่งรัฐบาลมีเลขสามตัวบนนี่
ค่ะปู่
เออเราก็ลงไว้ผ่านแอปอะไรก็ได้ก็ ห้าสิบคูณห้าสิบยี่สิบคูณยี่สิบก็ว่ากันไปเห็นไหม
ค่ะ
ส่วนตัวที่เราชอบมีอยู่ในใจได้คำนวณได้แล้วก็ เป็นสิทธิส่วนบุคคล
ค่ะ
ไม่ผิดกฎหมายยืนยันว่า ถ้าเราเล่นอย่าง มีสติแล้วก็ไม่ไปเล่นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เฉพาะ เราจะลงทุนผ่าน เป๋าตังก็ได้แต่นี้รัฐบาลมีสามตัวบนสองตัวบนไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะ
ค่ะ
เออ
<laughs>
ทีนี้เลขสองตัวเด้อ
ค่ะ
ฟันไปที่ห้าเจ็ดกับห้าแปดสองคู่
ห้าเจ็ดกับห้าแปดค่ะ
อืมมันเป็นเลขปักหลัก ก็ไม่ใช่ว่าหกเจ็ดหกแปดจะไม่มีสิทธิ์เป็นแต่ว่าโดยเฉพาะหกแปดปู่เชื่อว่า คงจะไม่เหลือแล้วแหละนัมเบอร์นี่
อืม อันเรียบร้อยเนาะปู่เนาะ
มันใครๆก็รู้มันเป็นเรื่องความรู้ที่ทุกคนที่พอจะรู้ได้เฉพาะตนอยู่แล้วมันปีใหม่มันปีใหม่แต่ว่าเลขสูตรมันมาลงมันมาลงตรงพอดี
ค่ะ ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ มีแนวความคิดจะต้องมาออกกระแสปีพศเนี่ยแล้วก็ไม่ได้อ้างอิงหลัก ทฤษฎีว่าไอ้ ผมคบคิดอะไรหรอก
ค่ะ
ทีนี้จุดท้ายแมตช์นึงใครซื้อไปบ้างหรือยังเนี่ยเลขไม่มาด้วยกันเนี่ย
อืม นี่ล่ะ เอฟ ซี เพิ่นถาอันนี้ล่ะที่บอกให้นุชฟ้าวตามอยู่นี่
สรุปเลขไม่มาด้วยกันส่งท้ายปีเก่า ในระยะเวลาห้าปีหลุดไปแค่ครั้งเดียวซึ่งปีหกเจ็ดหลุดครั้งเดียวงวดห้าเก้า
ค่ะ ค่ะปู่
ทำไมปู่จำแม่นก็ต้องจำแม่น อืม นั่นแหละมันหลุดครั้งเดียวปีหกเจ็ดนะ
ค่ะ
แต่พอแต่พอเข้าปีหกแปดมาปุ๊บมันก็เอาอยู่งวดแรกก็เอาอยู่เลยสองตัว
ค่ะ
ไม่มาด้วยกัน งวดนี้มันได้ สองหกหกสอง
อืม สองหกหกสอง
อืมแอดมินซื้อไปกี่ใบแล้ว
<laughs> งามอยู่ดิปู่โอ้ยบ่มานำกันติ
อืมแล้วเลขหกมันมาแรงด้วยเด้อหกกับสองมาแรงเลยนะถ้าใครจับคู่หกสองสองหกนี่ก็ ก็คือเอาเอาเป็นว่าปู่เองก็ไม่ได้ปรามาสใครหรอกนะแต่ว่าตามสูตรปู่มันได้มาแบบนี้ปู่ก็ต้องพูดตามสูตร
ค่ะ ค่ะ
เออทุกคนต่างมั่นใจแหละปู่ก็มั่นใจ นะ นั่นแหละ เลขมันมาด้วยกันนะ ติดตามดู มันมาด้วยกันหน่วยสิบนะแต่ไม่ใช่ว่าร้อยจะไม่มีสิทธิ์มานะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราต้องขอทำความเข้าใจ แต่ถ้าหากเป็นรางวัลอย่างอื่นนะรางวัลต่อ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจนถึง ทุกอย่างเลยยกเว้นไอ้รางวัลที่หนึ่งกับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเท่านั้นแหละ
ค่ะ
เออที่สูตรมัน คำนวณว่า ไม่มาด้วยกันนะนะแต่ว่าผลยังไม่ประกาศนะ
ค่ะ
ยังไงก็อย่าได้ แอนตี้หรือว่ามูลี่อะไรกัน <laughs>
<laughs>
รู้ได้ไงรู้ว่าตัวมันไม่มาก็จะต้องรู้ตัวที่มันมาเนี่ยก็นี่ตัวที่มันมาก็บอกก่อนหน้านี้ละ
อ่า
มั่นใจว่ามันมา
นี่ติโตที่มันมาก็บอกไปแล้วนี่ติ
อืมมัน อืมมั่นใจว่ามันมาแต่ว่ามันจะมาไม่มานะมันอีกเรื่องนึง
<laughs> ค่ะ
เออนั่นแหละ แล้วก็ไอ้ เป็นของฝากให้คิดไอ้เรื่องเกี่ยวกับเลขสามตัวติดบนล่างนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้ส่งให้ แอดมิน ส่งให้แอดมินทุกช่องนั่นแหละ
ค่ะ
อืมก็ไปดูตามสถิติได้ที่แอดมินได้โชว์ให้กันเนี่ยถ้าใครซื้อแล้วก็ติดตัวนี้ไว้
ค่ะ
อ่ามันก็มีอะไรอ่ะมันมีศูนย์มีห้ามีหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
งวดก่อนมันก็เข้าห้าศูนย์ศูนย์ห้ามันจับคู่กันมาดีบ่อยบ้างแต่ว่าบางงวดมันก็ไม่มานะหมายถึงมันไม่มาคู่กันแต่ว่ามันยังไม่
จ้ะ
มันยังไม่เคยว่าจะไม่มีมาให้เห็นคือมันเป็นเลขต้องติดสามตัวนี้ไม่บนก็ล่างมาให้เห็น
อืม ผู้ใดสิหาตัวประกบเด็ดๆก็สามารถเอาไปประกบได้จั่งซี้เนาะจ้ะปู่เนาะ
ถูกต้องเป็นแนวทางทุกอย่างเป็นไกด์นำทาง
ค่ะ
เป็นแค่แผนที่เท่านั้นนะส่วนใครจะเลือก ยังไงก็ก็ว่ากันไปตาม จริตส่วนบุคคล
ค่ะ
<laughs> ปีนี้ปีมะเสงแล้ว มะเสงงูเล็กนะปีมะโรงผ่านไป ก็อายุก็เพิ่มขึ้นมาอีกปีนึง
ค่ะ
แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้นั่นแหละเนาะ
ค่ะปู่
แล้วก็งวดที่จะมาถึงนั่นแหละ เอาให้ เอฟ ซี ทุกคนลองเอาไป พิจารณาดูเด้อ พิจารณาดู ทีนี้ก็ขอย้ำเรื่องไอ้เลขไม่มาด้วยกันในสองหกหกสองนี่ถ้าหากมันไป โดนตัวที่ใครคนใดซื้อไปแล้วก็ต้องขออภัยอาตมาไม่รู้ว่า
ค่ะ
เออได้ตัวไหนบ้างใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่า เซียนหลังห้องมันมีเยอะ
<laughs>
<laughs> นะอ่ายังไงก็ รอฟังผลไปด้วยกัน
ค่ะ
มา มาแล้วก็ย้ำเน้นให้ด้วยเลยไม่ต้องมีเพราะว่ามันเป็น อะไรมันใหม่ๆอยู่นั่นนะยังไม่ พูดก็ไม่ค่อยเก่งไปด้วย
<laughs> เปิดปีใหม่มาบอกบ่เก่งสมบ่ปู่
เออติดอ่างมันต้องไปซ้อมบทแล้วเนี่ย
โอ้ย ต้องมีสัมภาษณ์กันคลิปที่สองดอกสนะ ให้ปู่ซ้อมมาก่อนสิได้ไอ้มาเน้นมาย้ำอีก
อืม ได้ได้ดีเหมือนกันสิบสองสรุปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เน้นไปก่อนแล้วสิบสองก็มาสรุปความมั่นใจแล้วเนาะ
โอเคค่ะปู่
รับรองว่า คลิปโค้งสุดท้ายตัวเลขไม่เพิ่มไม่เปลี่ยน
ค่ะ
เป็นการคัดมาอย่าง มั่นใจ อย่าง สูงสุดแล้วแหละ
ค่ะ
ส่วนใครจะชอบไม่ชอบก็ว่ากันไป ขอให้ทุกคนโชคดีเหมือนเดิมนั่นแหละอาเจริญพร
ค่ะ สาธุค่ะปู่